ใช่ค่ะ ไปยื่นกันช้าจริง ไปตอนผอได้ข่าวว่ายื่นอ่ะ ยื่นช้า ยื่นค่อนข้างช้า สูบเงินหมดเมื่อไหร่แมงดากะหนีค่ะ โอ้ยมันหนีอยู่แล้ว ขอวีซ่าน้อยๆเป็นเดือน ไม่ค่ะ ใช้เวลายิ่งไปหลายคน ใช่ มันค่อนข้างใช้เวลาก็ เห็นว่าทางอังกฤษยื่นช้าประมาณนั้น ที่ได้ข่าวมานะ ทางผู้จัดเขายื่นช้า ผู้จัดก็เครียดค่ะ <laughs> พอก็คุยกับผู้จัดมา ผู้จัดเขาก็เครียดเหมือนกันแบบ เขาก็จ่ายค่าสถานที่ค่าอะไรไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ตั้งที่ที่เขาจะไปแสดงก็คือ3ที่ เขาก็เสียค่าสถานที่ค่าอะไรอย่างเงี้ย ไว้แล้ว ซึ่ง มันยกเลิกได้ไหมก็ยกเลิกได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบเสียเงินอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มันก็ อาจจะเสียเงินนิดๆอะไรอย่างเงี้ย นางเที่ยวมากตอนนี้